บายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
พอๆกับซ่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮาก็
ครับโลด
ซับโลดพี่น้องไปมาหาหน่อไม้ครับ
สบายดีป่ะลุง
น้องดำคนขยันมาแล้วพี่น้องหลังจากเพิ่นห่างหายไปในวงการ วงการนั้นช่องเฮาไป ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละช่วงเฮ็ดออกนั่นแหละ
ว่าเฮากับคนอื่นกับบ่ได้เห็นกัน
อ้าวสิไปไส
เพราะว่าเฮาดำนาเนาะ
ยังบ่แล้วบ่
แล้วทงหนึ่งยังทงหนึ่ง
โอ้ยอันจะไม่เห็นหน้าลายเนาะ
เห็ดหน้าก็เจ้า
ได้กินหลายแต่ว่าเฮ็ดตาปีนี้ เฮ็ดปวก
ได้กินกับบ่ละไอ้ทุก
ได้ป่ะล่ะพี่น้องไปะ
พวกเป็นไง
น้องน้ำหาขอเป็นคนชับ
ไป
ไปจัดไป
<laughs> จัดไปน้องดำว่าบ่ต้องห่วงพี่น้องยืนหนึ่งทุกเรื่องพี่น้องเอ้ยความขยันน้องดำ บ่เคยเป็นซองรองผู้ใด มื้อนี้ก็พากันมาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่เฮาก็บ่ได้มาหาหึงเลยเนาะเฮ้ยเนาะ แต่ปีนี้อยากบอกได้แนวหนึ่ง หน่อไม้อยากอึด เนาะ
แล้วก็ไปขอยหา
ขนาดว่าบ่ได้ค่อยหาได้ปกติในเฮาเข้ามานี่ สิมีตัวเหี่ยวตัวแดงเต็มอยู่แถวกอนี่ ปีนี้หน่อไม้ถือว่า บ่อึดปานใดดอกแต่ว่าสิมีแต่หน่อนางเขียวไปซั่นมันบ่ค่อยขึ้นเหี่ยว หน่อไม้ปีนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าย้อนหยังเนาะ ไปไปลุ้นไปชมนำกันเห็นแล้วก็เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะไป เห็นแล้วพี่น้องโอ้
แล้วเราเช้าสิคุดนี่
โอ้ย <laughs> นึกว่าอีหยังอีเผือกซนแข้งซนขาแท้
แล้วที่ต้องดีก็ไล่อยู่หน่อไม้นั่น
ใหญ่บ่
ตัวไหน
ใหญ่อยู่
หน่อไม้ ซ้ำหน่อไม้ นะ รู้จักมาบ่ใหญ่ก็ได้พวกแก
มันก็ลงหลุมไปเลย
โอเคเออเวลาจังไปเอา เวลาจังลงไปเอา
ไป
ตัวหนึ่งหน่อยหน่อยซ้ำ
ไป ตัวหนึ่งหน่อน้อยๆ ตกลงมันใหญ่หรือมันน้อยดำ
ว่าอีหยังเผือก
ไปออกลงพี่เลยเลยแหละ
หาก็แบบนี้
มาวันน้อยๆซะบ่ไป
ใช่หนูอ่ะ
วีเด้อยู่นอกพี่
ได้ได้
ยัง แต่มันบ่ไปใช้ดอก มีหอยอยู่บ่เฮ้ย
เนี่ยนะครับป้าเนาะ
ได้
เข้าได้อยู่
ได้
โอ้นี่
เออ
จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบน้องดำว่าพี่น้องเอ้ย
แต่เขาหาไปเรียบร้อย
น้ำไม้เขาหาไปก่อนแล้ว มาออกมา เอาไปให้
หลอกขึ้นหลอกลง
เฮานี้ รอคืนเราแล้วสิรอลงเฮ็ดหยัง ไปพี่น้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง โอ้ยยากแต่น้ำสมุนพี่น้องเอ้ย
สมุนไพรเจเฮิบยอดชนิดหนึ่ง
อืม
ใส่อันนี้
นางเขียว
โอ้ยคือหน่อยแท้
นางดำเห็น
อันเดียวนี่ เก็บเล็กผสมหน่อยพี่น้องเอ้ย
เดียวก็อ้าว
เอาไปกินกับป่นจิโร่
อยู่ใช่
หน่อยก็บ่มีกับมื้ออื่นก็หาหา ไปพี่น้องไป
เดี๋ยว
เหี่ยวบ่เฮ้ย เห็นแล้วพี่น้อง
จะกี่ได้อยู่
ใช่น่ะ
บ่มีซอ
เออพี่พี่พี่ ใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ เออตามไปก่อน โอ้ยบ่เห็นพี่น้องเลย หกเกิน จะให้น้องสาวหลาลงมาให้เบิ่งเนาะ มืดตื้อๆพี่อันหนึ่งพี่ ตัวนี้ก็สิเอานี่ ตัวตัวนี้บ่ใหญ่ปานใด พอดีต้มพี่น้องเอ้ยพอดีต้มพอดีแกงเนาะ ไปทุบแกงก็แซ่บ หยัง ได้อยู่ บ่ลงบ่
นี่มันฟังก่อน มันถูก
ลงกลางกอ
แต่ก็ยังหวานเนาะ
โอ้ยมันยังอยู่คือเก่าอยู่คือบ่ซับเอ้า
คุยมาเบิ่งเพิ่น
เออทั้งนั้นแหละมันยังสิซับได้ บ่ได้คันกอมาเนาะ โอ้หลายอีหลีเฮ้ย
ลายหั่นน่ะเต็มอยู่
เออปาดกอนี่นะ บ่ได้แม่กอมาพี่น้องเอ้ยหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องสิให้เบิ่ง สินับให้เบิ่งนะหนึ่งน้องสลาซับไปแล้วหนึ่งแล้วก็ยังอีก สองสามสี่ห้าปาดโต หลายอีหลีกอนี่ ห้าอัน หกอันทั้งพี่เจ็ดอันแปดอันปุ้ยกอนี่หลายอีหลี ไผก็สงสัยบ่ได้เอาไม้คันกอมานะ เธอน่ะหลายบ่ของตัวน่ะดัง จะ เออเดี๋ยวก่อน พูดหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้คันกอมาเธอหน้าก่อน นี่อันหนึ่งพี่น้องกอนี้มีอยู่ประมาณหกเจ็ดแปดอัน แต่ช่องใช้สิได้ช่องอันเบิ่งเลย ช่องเอาก็ให้มันได้ก่อนเนาะ
อีก
เอาก็สิจกเอา
เพราะมัน
อ่ะ อืมบ่ได้ก็อย่า พี่
น้ำเมาเด้อบ่แม่นว่า
ทางไหน
นั่นบ่ลืมๆน้อยๆนั่น
ลืบๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยน้องดำเพิ่นเห็นหน่อไม้ใหญ่เพิ่นว่า
ก็บ่ใหญ่ปานใด
ไม่ตกลงใหญ่หรือบ่ใหญ่เดี๋ยวนี้ ทางใดเฮ้ยลืบน้อยทางใด
นี่แหละนี่นี่
เข้าทางป่าพุ เข้าไป
เอาเขาขออนุญาตเขาก่อน เด้อ
ใช่เอ้ย เบิ่ง โอ้ยทางพี่น้องเอ้ย เอออันนี้
มันเกิดกลางกอเลย
สงสัยเขาเจ้าบ่เข้ามาเนาะ
เฮาเฮาเฮาตัวน้อยเฮาก็เลยเข้ามา
ธรรมดา น้องดำตัวน้อยก็เลยเข้ามาเห็นนะ ปาดเลย
โอ้มันอยู่เลิกได้
ปาดเอาซ้ำนี้โลด
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าว่าขุดได้ก็ขุดเบิ่ง โอ้ยเนี่ยนี่
อืม พอแล้วอย่าจกไป ย่าน
โอ้มันอยู่เลิกอะไรสิ
เออแย่โลดนั่นแหละดันโลดนั่นแหละ
ว่า
เออ
เอาเสียมไปยังมันจะขาดไว้
บ่
เอามีดบ่เป็นตาสิขาดอะ
หักโลดบัดนี้ มันเข่าอยู่ เด้สะเทือนอยู่หักเอา นั่นดี ไปออกไปเบิ่งอยู่นอกพี่น้อง
โอ้ขนาดเยอะ
ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ ทางก็ได้น้องดำว่าอุกอังสารนัง กะสามิเพราะว่า อ้าโต
มันอยู่เลิกอะไร เอาเสียมไป
ไปเอาแบบนี้หรอบ่เดี๋ยวนี้ ไปไปไปเริ่มเลยพี่เรื่องกำลังเริ่มมาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ย มากับคนมานมื้อนี้ มานอีหลีเห็นอีกแล้วบ่ อ้าวเห็นอีกแล้วบ่เออเฮาบ่ได้เข้าไปนำได้มันออกยาก
แจ้งจะออกบ่
ไปพี่น้องไปเรื่อยๆ สิข้ามพังพี่น้องไว้บาดนี้ ป้าโตน้ำ
น้ำแห้ง
แห้งบ่เฮ้ย
อืมน้ำมัน
สังเกตมันไหลเนาะ
น้ำมันบ่ตื้นน้ำมันตื้นอยู่เลย อย่าปล่อยมันได้มันตกใจของมัน
<laughs>
เอานี่มีดนี่
ลอยรีบๆเลยเลยฮะ
โอ้ยลอยก็ได้มันก็ลอยได้สิ
บ่น้ำไหลไปสัตว์ไปรีบๆเลยฮะ
โอ้ยเขาคืออย่างน้ำผัดแห้งดี
แห้งบ่ดำ
โอ้ยเขาก็ไปได้เขาน่ะ
ความหาพี่น้องเอ้ย ข้ามห้วยข้ามห้อง
ลากมันไปได้อยู่แล้วนะ ว้าวไปผ่าน
<laughs>
ไปไปอ่ะ
โอเคไปเฮาก็สิข้ามก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะ <laughs> เฮาก็สิข้ามเนาะผู้น้ำ น้ำห้วยปลาแดกมากฝนตกเมื่อคืนนี้เมิดคืน น้ำก็เลยไหลเรืองๆเลย พี่ พี่โอ้แบบสี่ลอยข้ามเลยอ้าว เขาพัดเพิ่นเขา <laughs> พัดเขาก่อนไม้ลอยกลับบ่ไหว ไปข้ามเอาก็ได้ มีดเด้ซะ
นำ
หน่อไม้ลายพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิหักเอาเลย หักเอาโลด
เออหน่อไม้อันนี้แล้ว
นี่
ทิ้งกับหน่อไม้อันแมง
หน่อไม้ลายพี่น้องหน่อไม้ลาย เอา
หนักเชียงคือบ่ได้บ่
สีขามมาอีกแล้วสีขามได้บ่
ได้ได้
ต้นต้นต้นนั้นมันตัวใดในจูเนียร์บ่จักเนาะ บักเป๊ปซี่ขามมาสบายเลย บักหน้ายังหากบอยู่ เห็นกบโตน ไปเฮาก็ไปหาหน่อไม้ต่อเนาะ สิเฮ็ดหยังบัดนี้ดำ
ขุดต้นกอก
ขุดไปเฮ็ดหยัง
กิน
ฮะ เคยกินบ่
เคย
อ๋อเฮาเกิดมาเฮาคือบ่เคยได้ยินไผพาเว้าน่ะ
อีพ่อแล้วก็พากิน
กินอิหยังมันน่ะ
กินหากมัน
โอ้โกย
แซ่บนะ นี่เด้หากซี่ลงไปดิเด้
ขั้นพายเขาเจ้าบ่ขาดบ่ดำ
ขาดสะพาน
เกิดมาเฮาก็บ่เคยพี่น้องเอ้ยน้องดำว่า
แซ่บ
พ่อพากินว่าซั่นหากต้นกอก ต้นกอกผู้เฮาเอาหมากมันไปคั่นส้มตำบักหุ่งนะพี่น้อง น้องดำเพราะว่าเคยกินหอนหากมัน
แซ่บได้
เฮาเกิดมา
คือข้าวนี่
ใหญ่มาตั้งเท่าใดยังบ่เคยกินน้องดำเพราะว่าเคยกินอ้าวสิมาลองเบิ่งเฮาก็ได้ เดี๋ยวให้น้องดำขุดมาก่อนถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว นะมันก็ล้มลงลิบๆเลย
ดึงเอาโลดนะ
ดึงเอาไว้ผู้แหง
อืม นั่นดิ
ต้องซับหางมัน
ซับหากแล้วสิกินตัวใดมันบัดนี้
กินหากมันหั่นแหละกินหยุดมันชีลง
มันบ่แข็งปะโทบ่ดำ
บ่แข็ง คัน คันขุดกินแล้วนะมาขุดกินอีก
อายุยืนบ่
ฮะ
อายุยืนบ่
บ่ได้อายุยืนแล้ว
กินดียังซะ
กินกินกับข้าวนี่แหละ
อ้าวกินกับข้าวแสดงว่าหิวข้าวนี่
น่ะขาดเลย
ใส่เอามาเบิ่ง
นี่เด้นี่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 
กินเบิ่งบัดนี้
ล้างน้ำก่อนดิ ก่อนจะกินค่ะ
<laughs> เกิดมาก็เคยเห็น พอแล้วกินบ่หมดดอก ยังสิคนเอาอยู่
ห่างหน่อยมันเอาห่างหน่อยมัน
อ้าว มันสิเห็นบ่มาฆ่าน้ำ
เห็นอยากซับขาด
ใช่เยอะนี่
นี่เด้ห่างหน่อยมัน
เออเอามากินให้เบิ่งก่อนเร็วๆ รสชาติมันเป็นอะไร
เอามากินหุ่มสิ อยากกินคือกัน
<laughs> กินหากหากต้นหากต้นกอก
แซ่บได้
แซ่บ
ฮะ
แซ่บคือข้าวจี่
ให้น้องสาวหล่ากินแหน่
โอ้ย
<laughs>
พ่อแม่ข่อยบ่ได้พากิน
มีดเด้ โลกกามันอ่ะ
น้อยมันคือ
ผากแม่ติเดี๋ยวมาพี่มาพี่
หลายขั้นตอนแท้
มาลอกพี่นะอย่าไปลอกทางไหนกระยานมีดนี่
อ่ะอ่ะ
ลอกกาบก่อนพี่น้องเอ้ย
คือบ่กินหางหนอนนะ
โอ้ย เกิดใหม่ใหญ่มาจนว่าอายุสิหลายเติบพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อ อันน่ากินอันนั้นมันนะรสชาติมันเป็นจั่งใด
ผัดผัดหักคือเขา แซ่บนะ
เออ
กลัวมันหิวเขา
กิน
ห่วยห่วยดำ มันก็ออกไปแล้ว
แซ่บบ่ล่ะ ใส่เบิ่งเฮาสิชิมเบิ่ง เฮาบ่กินหลายนะคำเดียวก็พอ
อืม ว่าก็ เห็นน้องดำกิน
ลองชิมพี่น้องเอ้ยเฮาก็เกิดมาบ่เคยกินดอกน้องดำว่ากินได้
ลอกแห้งแล้วกามันนะ
เจ็บบ่ดำ
จากสี่แหละ
อืม
เฮาสิบอกรสชาติพี่น้องเอ้ยคันหิวข้าวแล้วกินโลดหากกอก น้องดำว่า แสดงว่าเวลา
อย่าลอกออกลาตี้มันมีไหมแล้ว
เวลาหิวข้าวตัวอย่าไปจมแม่บัดนี้กินโลดหากกอกบ่ได้อึด
เป็นอะไรเฮ้ย
หวาน
ฮะ
หวาน
อ่ะมันหวาน
ฝาดน้อยนึงแล้วก็กายนั้นก็มีแต่รสชาติหวาน
อันหางกอกนะหวานติ ใช่เบิ่งเลย
อ้าวเพิ่นก็อยากเอ้า
บ่สิกัดเบิ่งซื่อๆบ่กินดอก
หวาน
ให้กินใหม่มันน่ะน้อยๆนี่มันมันสิบ่หวานมันสิฝาด
อืม
หวานเนาะปะไปหาหน่อไม้ต่อให้น้องดำโลด
อ่ะ อันนั้น
เดี๋ยว
มันหอม
อืม
มันบ่ได้ฝาดดอก
มันเป็นยา น้องดำว่าน้ำมันฝาดมันบ่ได้ฝาดมันหวานหอม
มันหอมพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
มันหวานหอมมันบ่ได้ฝาด
มาฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ไม่
หน่อไม้เฮา
น้อยกินอยู่แกงหน่อไม้
อืม
กินอยู่
สบายดีป่ะลุง
อันไหนเห็ด
เด้เฮ็ดก็มี โอเคพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอกันคลิปหน้าสบายด
มาเฮือนกระจุยกระจายเลย
ี